ยังมีความโมเดิร์นอยู่นะครับ นี่คือจุดเด่นเลยนะครับ โอ้ภายในยังดีนะครับ อันนี้เล่นได้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดี การันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลลินทมิตรจาก Mass Auto Car นะครับวันนี้ผมอยู่ที่คุณชายออโต้คาร์นะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับที่นี่เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูนี่เลยครับ Hyundai H-1 นะครับรุ่น Deluxe นะครับรถเนี่ยนะครับเป็นปีใหม่ๆเลยนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับในการจดทะเบียน แม้ว่าตอนนี้เนี่ยทาง Hyundai ประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีรุ่นใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการหารถครอบครัวนะครับในกลุ่มที่เป็น เอ็ม พี วี นะครับแล้วก็เดินทางไกลได้สะดวกนะครับรุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรนะครับออปชั่นภายในตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลขไมล์นะครับตอนนี้เนี่ย เขาวิ่งไปเพียงแค่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับราคาเลยดีกว่านะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคานี้ถ้าคุณผู้ชมบอกว่ามาจาก Kaidee Auto นะครับก็จะมีส่วนลดนะครับให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับยังฟรีน้ำมันเต็มถังให้อีกด้วยครับดีไซน์ตัวรถนะครับก็จะเห็นว่ายังมีความโมเดิร์นอยู่นะครับแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่มาแล้วนะครับแต่คนที่ชอบรูปทรงเดิมเนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่านี่เป็นกระจังหน้าที่มันดูแบบเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับยังไม่ถึงขั้นแบบเอานะครับแล้วก็ไฟหน้าเองนะครับนี่คือโฉมที่มีการ minor change มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันยังน่าสนใจอยู่นะครับงานโครเมียมพวกนี้รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับจะเห็นว่ามีกล้องทางด้านหน้าที่โลโก้ของ Hyundai นะครับแล้วก็มีกล้องทางด้านข้างรวมไปถึงกล้องทางด้านหลังด้วยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการตกแต่งนะครับเป็นไฟแบบที่กระจังหน้าเป็น แอล อี ดี มาด้วยนะครับถ้าไม่ชอบเอาออกก็ได้ถ้าชอบก็ใช้ไปเลยที่เหลือนะครับอย่างเช่นไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็มีไฟตกแต่งเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับอันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับเป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับสีเทารุ่นนี้ข้อดีคือเห็นไหม เขามีแบบชุดแต่ง มาเลยนะครับประกบงานเข้ามาเลยตัดกับงานที่เป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี กันสาดมาให้เรียบร้อยนะประตูสไลด์ไฟฟ้านี่คือจุดเด่นเลยนะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับใครที่มีญาติผู้ใหญ่ต้องการจะหารถไว้ใช้นะครับล้านต้นๆตอนนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ถ้ามองว่าเบาะมันยังไม่สบายพอนะครับจะเปลี่ยนนะครับติดตั้งเบาะรุ่นใหม่ก็ได้นะครับที่เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสไลด์ลงมาได้นะครับเผื่อบางท่านเนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นรถคันหนึ่งเลยนะครับที่เดินทางได้ทั้งครอบครัวนะครับ ที่สวยเลยนะครับของโฉมนี้คือไฟท้าย แอล อี ดี โดดเด่นมากๆนะครับวิ่งบนถนนสวยครับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับแต่ว่าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยยังไม่มีติดตั้งมาให้นะครับแต่ก็จริงๆไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับแต่ก็มีตัวผ่อนแรงขึ้นไปได้นะฮะ เห็นไหมมีม่งมีม่านนะครับบริเวณกระจกบานหลังแล้วก็ เบาะ ตัวนี้เนี่ยก็พับได้ นอกเหนือจากนั้นยังสไลด์ได้นะครับเพื่อที่จะ วางของนะครับ เพิ่มที่เก็บสัมภาระทางด้านท้าย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบาะแถวหลังสุดเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ ก็ เลื่อนไปเก็บของได้นะครับ โอ้ภายในยังดีนะครับ อันนี้เล่นได้นะครับล้านต้นๆใช่ไหมเป็นมือสองใช่ไหมวิ่งไป สองหมื่นสามพันเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หน้าจอก็ได้นะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคันนี่ มันไม่ได้แยกฝั่งซ้ายขวานะครับสำหรับระบบปรับอากาศตอนหน้า นั่นก็เท่ากับว่า ด้านหลังเท่านั้นนะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้นะครับ ด้านนี้นะฮะคือปรับสำหรับระบบปรับอากาศทางด้านหลังนะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ ความเย็นต่างๆ เบาะนะครับไม่ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปรับขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออกได้นะครับรถพวกนี้นะครับก็เพื่อผู้โดยสารอยู่แล้วนะครับ แล้วมันยังสามารถที่จะสไลด์เบาะได้นะครับ ทุกๆที่นั่งเลยนะครับ มันจะมีรางสไลด์ยกเบาะออกได้นะครับ แล้วแต่คุณเลย แล้วก็ เนี่ย ใช่ไหมอ่ามีเนี่ยบงเบลเนี่ยนะครับ ก็สไลด์ได้ เห็นปะ ดึงขึ้นมาเก็บ เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเดินเข้าไป นะครับ เดินเข้าไปนั่งด้านใน เนี่ย เห็นไหม เนี่ย นะครับจะไปนั่งตรงกลางนะ ก็ได้นะครับ สบายอยู่เหมือนกันนะครับ มี ยู เอส บี ให้ นี่สองฝั่งเลย เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับขนาดความจุ สองจุดห้า ลิตรนะครับให้กำลังเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับตั้งแต่ สองพัน รอบนะครับลากแบบ flat torque ไปจนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ท่านใดที่สนใจนะครับ Hyundai H หนึ่ง Deluxe นะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่คุณชายออโต้คาร์นะครับแล้วคุณน่าจะได้ข้อเสนอพิเศษที่ทางคุณชายออโต้คาร์นั้นเขาเตรียมมาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตระกูลลิทมิตรและรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ